ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่2ครับมาวิ่งกี่ปูน ที่ศาลากลางครับเอามาทิ้งแต่แถววัดพระงาม แถวกลางโซนนีโน่ครับ <coughs> ทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อครับจึงเอาขี้ปูนมาได้ มีตั้งเหล็กมีตั้งตะปู ไม่ต้องกลัวครับยาง สักยันไว้ทุกเส้นแล้ว สักยันไว้ทุกเส้นแล้วครับแทงไม่เข้า ถ้ารัวมันรัวตั้งแต่เจ้าแล้วเลย <laughs> สักยันไว้แล้ว อันนี้ไม่ต้องตึงมืออาจารย์นู้อันนี้อาจารย์กุ้งก็สักได้ <laughs> เราเอามาได้ตั้งแต่เจ้านู้ ทางมันลำบากกับในนี้มันเป็นลุ่มเป็นบ่อลึก โอ้อาจารย์โป เล็กหมาก เล็กหมากก็ทำได้ไม่ได้กับก็ไม่ให้เก็บ เป็นเตต้นบุคคล <laughs> อย่า เล็กหมากนะ นี่ทำได้ นั่นแหละกันเลยแต่ว่าอย่าเรียกเจอ เจเล็ก <laughs> อย่าเรียกเจอ แต่เดี๋ยวตาแกก็ได้เจอกัน <laughs> เรามาลักเก็บเล็กอยู่อ่านไม่ได้วิ่ง เฮ้ย กับปุ้ม <laughs> ตุ๊บก็ไม่ได้ป่ะ <laughs> แต่ตุ๊บไม่ออกขอก่อนนะเปล่า <laughs> เล็กพี่นะเปล่า <laughs> โดดเที่ยวแต่กว้างดินนั่นนี่ พอวิ่งวิ่งชิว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  <laughs> ทำไม่ได้อย่าพูดนะเบา แต่ผมไปป่ายางป่านนี้ผมจะมาแล้วเลยทีนี้ แต่ว่ากูกลัวป่านนี้นะ นี่ตี 3 ได้เลยมั้ง ผมจะมาแล้ว เดี๋ยวหลัง โอ้ เหล็ก เหล็กพี่ นี่เหล็ก ลอย ถ้าไม่ส่งไลน์หาเถ้าแก่ก่อนแหละจะนะว่ามีรั่วแล้วเลย นี่พอส่งไลน์หาเถ้าแก่ ตั้งเถ้าแก่ตั้งจีแปลงไม่กล้าปั๊มปน แต่ว่าไม่ส่งไลน์หาเถ้าแก่ก่อน คือไม่แจ้งเถ้าแก่ก่อนนะว่าอ่านอยู่ป่านนี้นะ นะว่ามีรั่วบ้างแล้ว อันนี้พอแจ้งเถ้าแก่ไม่รั่วสักนิดนัด <laughs> พอผมตะปูติดเข้าไปแค่นี้แหละตะปู โหลนะ เหลือเชื่อไม่ตึง โกมัตสึ นี่หลายคนไหม ลงหลายคนว่าต้องรุ่น 6 แล้วนี่ ไอ้ PT 60 มันถ้าว่ารุ่นนี้ก็เรียกรุ่น 7 แต่ถ้าว่าพอเป็น 120 ขึ้นนั่นก็เรียกรุ่น 6 120 กับ 200 ก็เรียกรุ่น 6 แต่พอมาเป็น 60 มันก็เรียกรุ่น 7 ของโกมัตสึ PT 60 แปลกนะ เพราะว่า 120 ว่า 200 ก็เรียกรุ่น 6 แต่พอมาเป็น 60 ก็เรียกรุ่น 7 ไอ้รุ่นนี้ <coughs> แต่ว่ามันเหมือนรุ่น 6 เลยนี่ แต่ก็มาเรียกรุ่น 7 แปลกมากจนวะ โกมัตสึทำมา อันรุ่นหน้าก็มันนะ พอไอ้นี่มาเป็นรุ่น 6 ก็เป็น 60 พอ 200 120 เป็นรุ่น 5 พอมาเป็นตัว PT 60 นี่ก็เรียกรุ่น 6 โอเค ถึงคิวผมนะ ก่อยกวางเครื่อง ก่อยกวางเชียง มันจะดังชิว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 ไหม <laughs> บอกเลยอันนี้ถ้าว่ายันไม่เหนียวจริงอยู่ไม่ได้ครับ ครับ บอกกี้ไหนว่าได้เลย แต่ยันไม่เหนียวจริงอยู่ไม่ได้นะครับนะ โอเค มาแล้วมั้ง <laughs> ออกกันไหนว่ากี่ปุ่นไม่ใช่เป็นของผมมัน อาจารย์ปูอาบเรือดู อาจารย์ปู <laughs> เฮ้ย ดังปังปังปังเลยนะ มันแหละ อาจารย์โป กลางก้าวมาว่าหน่อยอาจารย์โป <laughs> อาจารย์โป โอ้ย เดี๋ยวพาอาจารย์โปไปทุ่มไปในหนองนั้นเลย <laughs> โอ้ มันโดดลงเลยเดียวด้วย <coughs> ตรงนี้ โอ้ ถมปรือนี่ ถมยิ่งลึกนี่ นี่ตรงนี้ เหยียบกลางก็ไม่ได้ เหยียบร่องก็ไม่ได้ เหยียบพรือ เรียมเหล็กมันแต่จงอยู่ เหยียบไม่ได้ เหยียบไม่ได้ ไปร่องไหนร่องนั้นวะ นี่ถ้ามันรั่ว รั่วแต่ตามนี้เลย รั่วนี่ก็ตั้งเหล็กตั้งแต่ปูเพแล้วนี่ แดง ตั้งเหล็กตั้งแต่ปูเพ ถือว่าเหนียวกันยัง เนี่ยไม้ ตะปูเพแล้ว เหนียวกันน้องๆ เอ้ย <laughs> พวกล้อยางเหล็ก สุดตรงตีปลาหน้านี่กองแก ต้องไหนที่เข้าไปข้างในนู้นไม่ได้ <laughs> เหล็กช่องนี่นะ <laughs> เหล็กช่องอยู่อะ เลยอันนี้ถ้าไม่เหนียวจริงอยู่ยากนะครับ อยู่ยากมาก วิ่งในลาดกับวันนี้ <laughs> ช่องวันละวิ่งอยู่ในลาดโอ้แก๊สข้ามาแล้วพี่น้อง เหยียบแต่เล็กเหยียบแต่คลาดกับ ว่าแคทไปแล้วเฮ้ย เซ็งเลยวัยรุ่น <laughs> น้องๆ พ่นมาแน่นะครับ เดี๋ยว เศษปูนเตก ศาลากลางครับศาลากลางจังหวัดตรัง รถจะมากที่สุดก็ช่วงหัวเช้ากับช่วง โรงเรียนเลิกครับ โรงเรียนเลิกแล้วก็เลิกงาน รถจะติดยาวเลย วันนี้วันที่2นะครับ เรียกว่าไม่ได้ถ่ายคลิปกล้องมัวๆเลยจริง เรียกว่าวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ครับแต่ว่าขนาดวันอาทิตย์นั้นว่ารถมาก อยู่ใต้ไม่ได้เลยนี่เหมือนเดินเลยว่ามันมากเรา ใส่ตามตรงเลยเหมือนเดินในมาก รถเครื่องนะวันนี้เบียดซ้ายเบียดขวาเบียดซ้ายเบียดขวา เบียดไปเบียดมาไม่ได้กองกิโลหน้าสักที เบียดมากแรง เงียบนาน <laughs> เตือนขึ้นไปอีก พอไปอยู่เตือนถึงนั้นก็ไม่พ้นครับ อยู่เตือนไม่พ้น นี่ศาลากลางครับ ใหญ่โตเหมาลั่น ใหญ่จริงๆ มาวิ่งแต่ปนี้ต้องทำใจระกิดกับเรื่อง ขับรถ น้องๆว่าน้องๆ
ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวปัดปัก กามาแต่เดี๋ยว
รวยไป
ได้ โอ้น้องๆ <laughs> น้องๆ <laughs> ก็ไปตั้งกลางอำเภอ ปกไฟแดงเตรียมเพื่อไว้โยนันเลี้ยวขวาเข้าไปตามมาจากที่น้ำมันเลี้ยวซ้าย แต่ว่า ไปเตตานี้นะตาวัดวิโยนั้น เลี้ยวขวาพอถึงไฟแดง เลี้ยวขวาเข้าไปรักเดียวก็เลี้ยวซ้าย เข้าไปรัก500 เมตรได้เลย พอข้ามถนนรถไฟเลี้ยวซ้าย ไม่เจ็ดตอนนี้ อย่างตอนนี้เลย ไม่ไล่ที่
ตอนแจ้แต่ว่ามันยินเลยมัน
อืม
ไปตรงรู้
<laughs>
ไปตรงกว่าตายที่นั่นนะ
มาที่เส้นอันนี้ก่อน จันปูตรงเส้นอันนี้ด้วย ตอนนี้ก็ตาย ไม่เกลียดเรื่องว่าตายเกลียดเรื่องยักษ์นี่ รอไอ้พวกนี้ไปตำเดินก็เล็กแบบนี้ไป ยังเพิ่มแต่จงอยู่ใต้ดินในเรา
ติม
ติมหน้าไม่เปื้อติมก้างได้ตุ่มยัง มีเรียนปอโตก้างเรียบร้อย
ไม่ปูตัวนู้นยกเลยตัวยัง
อันนี้ตัวเล็กยกไปอยู่หน้าลงไปตำดิน
โอ้ไปกวาดอยู่นู้นเลย
มัน เดี๋ยวไปตายได้ก็บุญ
ผม ติดหน้าว่างานตอดติ้นมันตีหยิบออก
เอาวัดก็บุญใช่ไหม
วัดวัดไอ้เรื่องโก้เวงหรอวะ
อ๋อไม่รู้จักก็เวง
เห็นว่าอยู่โก้ปุน
ไม่รู้จัก ต้องตามเจนะเทโรดู
ไปใกล้มากที่จะเร็วเลย
มัน ตอนประมาณชวนน้องน้ำน้องๆที่นี่ <laughs> ประมาณแฉงโต๊ะของน้ำ ตำต้อยไปชน ของน้ำ ประมาณแฉงขึ้นวัด ทุกคนนี่ งานแบบนี้ถ้าไม่ประมาณไม่ได้ต้อง
คนใจกี่คลาน
เราไม่อย่าเร่งเพื่อน ไม่คนไทย มัน เป็นเพื่อคนไทยมันไม่ค่อยตั้มมันเป็นเพื่อมัน
เลือก
เหลือ ไม่เกี่ยว นั่นได้แต่ว่าเขาไม่ตั้มมันแบบนี้ คนไทยเนี่ยจอมันเบาๆมันเราแบบนี้เลย เพราะว่านักๆมัน แต่เวลาไปอยู่ประเทศเพื่อนตำหนักไปกันเลยวะ
ไกลบ้านก็
มัน มาจากทีร่านะวะ ผัดผักบุ้ง ไม่รู้ทีร่าเป็ด แต่ไหนไปเป็ดมาเร็ว
โอ้ เออเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ไปเป็ดมาเร็ว
เป็ดไม่เปิดก่อนป่ะนี่
อ๋อเดี๋ยวไปไหนมาทีร่า
โอ้แต่ที่กว่าเรา
เออ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ป่ะนี่โควิด
โอ้ยเม็ดนะ
มัน
แกก็รู้นี่ว่าเคย
เพื่อไปพอเอฟซีดูยุ่งเลย
<laughs> บอกไม่ว่า FC ยังอยู่กันนะมึงไหนอันดอ FC อ่ะ
ไม่วันนี้ไปพึ่งงานเลย
หนึ่งวัน
ออกถึงวัน
ออกได้แล้ว
อ่านปลาปูตั้งอยู่ไหนนะ
ลักลิง
เอามาตั้งไว้บนดินนะ
เรียบร้อย
ตกหลังจุ้ยตกตั้งต้นนี่
ไม่รู้แกจอดเลยอะไร โอ้นี่ว่าก็ต้องต่างนี้
ไม่รู้ล่างเลยกว่าเลย
ตอนนี้ก็เจ้า
นี่แหละแก้วนี่ต้มต่างนี้ นี่ผมจะรู้หลดตั้งอยู่นี่ ผมไปเรือโรงไหนโรงนั้นอยู่นี่
มันรอมีปัญหาอะไร
มีเลย
เล็ก
ต่อออกลาล่ามัน มีปัญหาไหนรอ
เล็กติดว่างอยู่ในปูนนี่นะ
แต่ยังก้องบทักปิดนี่แน่นอนอยู่แล้วทักยันปีเนี่ยปีเลย แต่งไม่เข้า
ตรงนี้มาไม่ตึงนะตรงนี้นะ
ไม่ต้มเลียวนี่ จมเลยแล้วตรงนี้
เบ้แล้วตรงนี้
โอ้ดินเปียกมาต้มตรงนี้ไม่แบบหรือ เรื่องรอยกูตายตรงนะพูดกัน เอ๊ะ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ดังโอ้โหเลยนะ
นี่ตั้ง นี่ตั้งนี่ตั้ง
<laughs> นี่ตั้งกับ โบยบอกหรือไม่อย่าตั้งเว้นอยู่แล้ว
ตั้ง
<laughs> เว้นอยู่แล้วเป็นตั้ง
โอ้กันนี้มาอยู่อะไร
ยกมาไกลเลยผม
ยกมากับอนุกันนู้
โอ้ยรถออกลน
มัน
โอ้ตาว่ากันละ
น้องๆอยู่ในเลย
เกี่ยวกันนะรีบปะนี้
นี่กันนี่เป็นปลายเรื่องเลยตอนนี้
ไปเรื่องนี้คือเหลนลังเดินปะนั้น
มันอ่านมันได้รูปแบบทุกรูปแบบเลยไปเรื่อง
มัน
แบบแต่ว่ามันเป็นรถสาธารณะ
มันเป็นในรถไหนนู้นเลย
แต่ถ้าว่าไปดำนี่มันเป็นต้นบุคคล
ใบดำจำกัดมาร์กก็จำกัดมาร์ก
มัน <coughs>
บอกว่าเราเทียบไปที่น้อย
ใช่
คนส่งมันเขียนให้หมดแล้ว
สนใจนะ
กล้องน้องๆโชตนภัทร กลางๆนี่น้องนำไปถ้าอยู่ตามนี้ไม่มีอดปลาบ้า
ปลา
ตั้งปลาตั้งไร ได้ตั้งเพ
ที่ดินนี่ไม่เปลือยอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะ
โอ้
เลยต่างเพศเลยนี่
โอ้ ปั๊มก็กันหน้าแต่เดี๋ยวเสี้ยวลุกไปกันนั่นกันนี่ผมกันตรงกัน พอมันรุดจากกันหน้าแล้วมันมาติ้มมากันตรงกันตรงกันลาวคนนี้ เดี๋ยวทุกกันตรงกันเลยเล็กโลแล้วนู่นนี่
เลยลงเลยครับ
ไม่เตะตำหรือ
ทำระเบิดวิ่ง
<laughs> อันนี้ก็เหมือนก็วางระเบิดนั่นเลย
เออลัก
ครับ
นายหัวไปกลับหัวมาก่อนแต่เดี๋ยวเทตรงนั้นเลยถึงเอาออกแต่เดี๋ยวนะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวการกันในข้าวนี้ได้มั้งเนี่ย
ได้ครับได้
รับลูกน้อง
<laughs> อันนี้ก็เหมือนเวลาระเบิดเวลาเนี่ย ไม่รู้ไปได้ไม่ได้ตุ้มเลย
ป่าได้มีตัว
เออ
น้องได้วิ่งเพลงไหม
งั้น ก็ไม่อยากเก็บนั่นเล็กเนียน มาตะมันก็มาตะมันน้ำเก็บ ตกรับมาปั้นเก็บเล็กเนียน
วันเราวน
มัน
หวานน้อยใกล้ทีหลัง
ไม่ก็ดันตุ่มเม็ดนี่
ไม่ด้วยนั่นตุ้มเนี่ย
แต่ว่าก็ไม่เก็บนั่นเลยแล้วเนาะ
มันน่าจะเอาพวกเรา
ใช่ เราอยากให้ไปเรื่อยเจอตาเก้ก็เรื่องตอนนี้
มาไหนบ่ายเจ๊วะ
ใช่ เดี๋ยวมันเครียดเจอตึงตาเก้ก็เรามันจะเก็บเล็กอยู่เพื่อนก็วิ่งงาน ซึ่งเรามาจะจอดเก็บอยู่
ว่าถ้าเก็บเราต้องเก็บให้มาวันนี้
ใช่ต้องยกลำไปเลย ไปเลยนะเบ้าแต่กล้านเยอะไอ้ยะ รุ่นติดกองเล็กเลย ก็รูปๆอยู่แต่มัน แต่ดูดยากับรถดูดยาไปเฉยอยู่
นี่เลยนี่นี่วงนี้
มันเด็กปี
กลัด
ไอ้เราวันยาเก็บอะไร แต่ไม่อ่าน
อยู่ที่บ้านรู้แล้วบ้านกันเล็ก
<laughs> บอกว่าแรงดักมาแล้วอ่ะ
ต้องออกยี่เมนูมาเลยนะตะเหมานะกินตัดเล็กกัน
มัน
ตัดเล็กตัวเต้า
ก็ไม่ก้าวหรอบอกได้แต่เนี้ยก็ปิดตัวรัว
เออ ฮะ
ซึ่งตอนนี้มาจากไหนนี่น้องนำไป
แต่กันแล้วนี่แต่เป็นตะก็ให้ตัดนะ
แต่ตอนนี้เบรกกล้ามน้องนำไป
อยู่แบบพูดแต่อยู่ตามนี้นะ
มัวเรา
อยู่ตามนี้ด้วย
นี่กล้ามไม่ได้น้องนำไป กล้ามไม่ได้ก็ไม่ได้
เออก็ไม่ได้จริงนี่ น้องน้ำพี่
ตัวจุดนี้แหละนวลเปิดแม็กกู้
มัน เตจ้า เดี๋ยวก็แต่ใต้รูปตรงไอ้ตาเกกหลบน้องต้นไม่วิ่งด้วยอ่านเก็บที่เล็กอยู่เลยดู
มันตีคุณเลย
<laughs>
เจียโลโก้เลย
เราไม่แก่กล้องเลยกล้องวันนี้ นอกจากว่าไหนว่าก็ไปไล่บ้านได้ปะนั้นเนี่ยคือไหนว่าก็เมาเองกัน
ครับ
อาจารย์ก็แต่ผมไม่เคยคล่องเลยวะอาจารย์ก็พี่มี่ก็ รวมด้วยช่วยกันทุบ ช่วยกันตัด เราได้ทุบได้ตัดจะเบื่อวิ่งกี่ปุ่นของ
เร่งเลยไหมกันนี่
เร่งเร่งของแก รถตรมตึง
อันนี้
มัน
ก็ทำเครื่องไม่แรงไง
เพิ่งยกเครื่องอย่ากี่วันตีนี้
เออว่าไม่ต้องไม่ใหญ่ไม่กู้ไม่ตาเด็กไม่ใหญ่ตาเหลืองนะ กำเหลืองไม่ยิงกันปั้มไม่เดียนกำไม่เร่ง
ต้องจูนไม่เม็ดนะ
มัน
นะเบานี่
ไม่กู้มัน
มาพูดดู
มันได้ปัจจัย
กระพุดวะ
ไม่ใช่เกนั้นนี่เกตะมันริ้วนี่ เกมันเราเนี่ยเกไล่อยู่ไม่ได้ผมเลยตรงเนี้ย
เอออันนี้อะไรครับคอนโทรลยาวคน
เกไล่อยู่ไม่ได้ บายบายนะนะบ้านนะบายบายก่อน
เก็บเราเลย